ทีนี้ก็มาดูลำโพงตัวนี้นะครับ ทำไมมันใหญ่โตมโหฬารอย่างเงี้ยเนี่ยมันปากเท่าไหร่วะเนี่ย10ไหนวะเนี่ย18บ่เนี่ย หรือ15วะเนี่ย <laughs> HotRock ปาดตัว โอ้ ครับ อาการมันก็มันไม่ได้ยากอะไรละมั้งนี่มัน <laughs> เป็นหลุดๆอะไรเนี่ยนะครับ MP3 มันเนี่ย <laughs> แต่มาดูความอลังการของมันดีกว่า มันทำไมมันอุ้ย มันตัวใหญ่อย่างงี้นะครับ รุ่นมันอยู่ไหนเนี่ย รุ่นอยู่ไหนวะ เอาแล้วไปแกะดูข้างในนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นี่ไงรุ่น HF อะไรเนี่ย HF 39นี่ไง ครับ ป้าโถ AC power DC power เอาก็สุดยอดถึงวะ เอาไฟเข้าด้วยนะนี่นะดูครับ ดังไหมเนี่ย กดยังไงเนี่ย น่าจะดังอยู่นะครับแต่ว่านี่แหละมันมีปัญหาตรงนี้แหละตรงมันหลุดนี่แหละแต่เราไปแกะดูเทคโนโลยีข้างในมันดีกว่านะครับ ทำไมทำมาตู้ใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับไปดูกันนะครับขึ้นมาบนโต๊ะทำงานของผมนะครับนะ ผมบอกเลยว่ามันหนักนะครับ ถ้าท่านใดกำลังซ่อมอยู่เนี่ยผมให้พิจารณายกกัน2คนนะครับตัวนี้นะครับนะ มันเอวหลั่นเลยนะครับนะ โอ้โห ทำมาอลังการมากเลยเนี่ยนะ ภาคขยายคลาสดีนะครับตัวนี้ ทำอลังการมากเลย ตู้ใหญ่ก็วงจรก็ใหญ่นี่ครับ ขยายคลาสดีนะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูว่า นี่ที่จะทำมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยแต่นี้มาแกะดูมาดูความอลังการนะครับเนี่ยมาแกะดูกันดีกว่านะครับ ว่าที่ที่จะทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนะ ลักษณะนี้ก็คือการเสียบแฟลชไดรฟ์ที่ รุนแรงจนเกินไปนะนี่นะ <laughs> นะครับ โอ้ มันหลุดออกมาเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้นี่ครับตัวนี้มันก็เอาใส่ได้ง่ายๆเลยนะครับ <laughs> ไอ้วงจรจีขาดขนาดนี้ มันจะง่ายหรือเปล่านะครับนะ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมครับ นี่เลยโอ้เสียบอะไรขนาดนี้เนี่ย มันลอกหมดเลยครับเนี่ย นะครับแล้วมันก็มีซีที่เนี่ยขยายเนี่ยที่มันแตกกันเนี่ยนะ โอ้ไม่ค่อยเห็นเลยมันบังสายลำโพงอยู่นะครับ ก็คงจะต้องไปทำการแก้ไขในส่วนนี้ ซึ่งมันเป็นหลักใหญ่ใจความก่อนนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ มันฉีกนะครับเสียบแรงเกินไปนะครับนะเพื่อนนะ มันเป็นอย่างนั้น เห็นไหมครับ โอ้โห นี่คือซีนะครับนะที่มันละลายนะเอ้ยเห็นไหมครับนี่ตรงภาคขยายนี่ครับ ซีอะไรจะมันละลายขนาดนี้ นี่ข้างในของซีด้วยนี่นะเห็นไหมโอ้โห โอ้โห สุดยอดจริงเลยเป็นซีแบบนี้แดงๆ โอ้ยไม่เหลืออะไรเลย เหลือแต่ขี้เถ้าเนี่ยนะ ไม่ได้งานนะครับ ผมว่ามันแน่นอนมากเลยนะเพื่อนนะ <coughs> เนี่ยนะโอ้ยเนี่ยครับลายวงจรยังติดอยู่ตรงนี้เลยลายทองแดงเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เพื่อนก็เอาอันเดิมนี้ได้แต่ต้องดูด้วยว่าข้างในเป็นไงสวยงามอยู่นะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำความสะอาดพวกขาพวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วค่อยเอาไปเข้าไปติดตั้งแล้วก็ไล่วงจรแล้วก็ใช้ลวดทองแดงลากเอาก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงด้านข้างนี่ก็คือที่มันจะยึดนะครับแต่มันก็ฉีกแล้วก็ล่อนนะครับ โอ้โห หลุดออกมาแล้วไม่ใช่ล่อนเนี่ยมันหลุดเลยนะครับนะ <laughs> ว่ากันไปนะครับ โอ้โห โอ้โห ถ้าเพื่อนเจอแบบนี้เพื่อนก็คงจะต้อง ดำเนินการแบบที่กระผมทำมาเลยครับ เอาจริงๆนะนี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับนะ โอ้โห กะว่าจะงานหมูเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะเป็นหมูแบบหมูอะไร <laughs> หมูแห้งเลย โอ้ โอเคนะครับทีนี้ผมก็จะต่อกันนะ แล้วค่อยมาเล่าให้ฟังเด็กน้อยก็ร้องไห้ด้วยเขามาตัดผมนี่มีร้านตัดผมอยู่ใกล้ๆนี่ <laughs> นี่ครับ นะ ผมได้ทำการต่อลายวงจรด้วยลวดเส้นเล็กๆนี่แหละนะครับนะ โอ้ <laughs> แล้วก็จะเอาแจ็ค USB ใส่เข้าไปนะครับในทีนี้เห็นไหมไม่ต่อลายวงจรได้ด้วยนะครับนะ เห็นไหมครับ ถึงมันจะเล็กเราก็พยายามทำนะเนี่ยโอ้เยี่ยมจริงๆเลยนะครับนะสุดยอดแน่ๆผมว่า นี่เลยนะครับได้ทำการต่อเข้าไปแล้วที่เรียบร้อยแล้วก็เนี่ยในส่วนนี้ นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับใช้ตะกั่วยึดไว้เป็นอย่างแน่นหนาถาวรเลยนะครับนะ คาดว่าก็คงจะไม่หลุดง่ายนะครับนะแบบนี้ ต่อไปก็ทำความสะอาดจุดนี้แล้วก็เอา 105 ใส่เข้าไป 105 ผมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ เห็นไหมเห็น 105 ไหมเนี่ยนะครับ ได้คือเก่า ในส่วนของตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานที่มันแตกมันไหม้ดำปิดปีอยู่เนี่ย ตัวนี้ 10 โอห์มนะครับ 10 โอห์ม ถ้าเกิดว่าในส่วนของ C ที่มันต่ออยู่ที่ R มันขาดหรือว่ามันไหม้ไปตัวนั้น 104 นะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูตัวนี้นะครับ มุมนี้นะครับ ตัวนี้ 104 นะครับ นะ เป็นอย่างนั้นนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อีกไม่นานก็คงจะฟังเสียงกันแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะประกอบแล้วนะทีนี้อีกไม่นานก็คงจะดังแล้วนะครับ นี่ก็แน่นหนาแล้ว ตัวทานแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมว่าต้องสุดยอดแน่ๆเลยครับนะ นี่ก็ส่วนอีกทางนะครับที่มีวอลลุ่มเยอะๆเนี่ยวงจรเป็นแบบนี้นะครับนะ โอ้ย ทำไมมันหนักอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมครับ วงจรเป็นแบบนี้นะอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ รู้แผงอะไรเป็นอะไรเนี่ย หม้อแปลงก็ขนาดนี้เลยนะครับ ผมว่ามันต้องดังแรงแน่ๆเลยนะเพื่อนนะ <laughs> ใช้ไฟ 12 โวลต์ได้ด้วยนะครับ มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มีระบบชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ สุดยอดมากนะครับนะ แล้วดูกันทีนี้ ดังก็เนาะ นี่มาซุ่มลองในป่าเลยนะเนี่ย โอ้ย อ่านแล้ว
อันหนึ่งสาวหมอลำนั้นเล่าเบาที่หาลำนั้นกินจังหาสตางค์เลี้ยงอีแม่นางโบแฟนหนึ่ง
ฮ่าฮ่า
ไปเห็นดีเนาะนำแน่บ่มีแนวดอกเย่คนสิทนได้บ่ละนาง
เยี่ยมเลย
บุญเชิญจังสีเหลียวนั้น
พอแล้ว
อยู่บ่ได้ แม่บ้าน
หนวกหูแล้วพอดีกว่า ไม่ไหวแล้วพอแล้ว นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปแล้ว พบกันใหม่คลิปต่อไป นี่ครับ เครื่องนี้ก็พอแล้ว นี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาจากไปนะครับ สวัสดีครับ